สวัสดีค่ะท่านผู้ชม กลับมาพบกับดิฉัน นางสุภาวิณีเดชนรสิงห์ ในสรุปข่าวรอบสัปดาห์ และสัปดาห์ที่ผ่านมามีกิจกรรมอะไรบ้าง ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
เมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 2564 ที่ผ่านมา นายเตชิตทรงบุญศาสตร์ นายอำเภอเฝ้าไร่ นำคณะหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน สมาชิกองค์กรต่างๆ ประชาชนชาวอำเภอเฝ้าไร่ ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์และถวายพานพุ่มดอกไม้ เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2564 ณ บริเวณด้านหน้าที่ว่าการอำเภอเฝ้าไร่ และในโอกาสนี้ นายสุภี ณทิศรี นายกเทศมนตรีตำบลเฝ้าไร่ นำคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาลตำบลเฝ้าไร่ พนักงานเทศบาล เข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าว ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ นางสาวไพรจิตร ปาสาริดา เจ้าพนักงานจัดเก็บรายได้ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่งานพัฒนาและจัดเก็บรายได้ ลงพื้นที่ให้บริการเก็บค่าน้ำประปา และค่าธรรมเนียมเก็บและขนมูลฝอย ณ บ้านจับไม้หมู่ที่ 3 ตำบลเฝ้าไร่ อำเภอเฝ้าไร่ จังหวัดหนองคาย โดยออกให้บริการ ณ ศาลาประชาคมบ้านจับไม้ ซึ่งในการลงพื้นที่ในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่ออำนวยความสะดวกในการชำระค่าน้ำประปา และค่าธรรมเนียมเก็บและขนมูลฝอยให้กับประชาชนในตำบลเฝ้าไร่ ทำให้ประชาชนสามารถชำระค่าบริการต่างๆ ได้รวดเร็ว และสะดวกมากขึ้น เมื่อวันที่ 14 ธันวาคม 2564 นายสุภี ณทิศรี นายกเทศมนตรีตำบลเฝ้าไร่ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล ร่วมต้อนรับนายแพทย์โสภณ เมฆธน และคณะกรรมการตรวจเยี่ยม จากมูลนิธิพัฒนาสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา นวมินทราชินี เนื่องในโอกาสเดินทางมาตรวจเยี่ยม สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติเฝ้าไร่ อำเภอเฝ้าไร่ จังหวัดหนองคาย เพื่อติดตามผลการดำเนินงาน รวมถึงอุปสรรคและปัญหาในการดำเนินงาน ตลอดจนให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานด้านสาธารณสุข โดยมีนายเตชิต ทรงบุญศาสตร์ นายอำเภอเฝ้าไร่ เป็นผู้กล่าวต้อนรับ และนายแพทย์ชัชวาล ฤทธิติ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดหนองคาย เป็นผู้กล่าวรายงาน ทั้งนี้กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลตำบลเฝ้าไร่ ได้ร่วมจัดซุ้มนิทรรศการเกี่ยวกับการคัดแยกขยะและการทำปุ๋ยอินทรีย์จากมูลไส้เดือน ณ สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้ด้วย เมื่อวันที่ 15 ธันวาคม 2564 นายสุพี ณ ที่ศรี นายกเทศมนตรีตำบลเฝ้าไร่ เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาภายในเฝ้าไร่เกม ณ สนามกีฬาโรงเรียนเฝ้าไร่วิทยา ซึ่งการจัดงานมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกทักษะด้านกีฬา สร้างความสามัคคี และมีน้ำใจนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย รวมถึงพัฒนาทางด้าน ร่างกาย อารมณ์ สังคม และจิตใจของนักเรียน และในโอกาสนี้ ท่านนายกเทศมนตรีตำบลเฝ้าไร่ และคณะได้มอบเงินสนับสนุนและขนมให้กับคณะผู้จัดงานในครั้งนี้ด้วย นายยุทธนาศรีสมบูรณ์ รองนายกเทศมนตรีตำบลเฝ้าไร่ พร้อมด้วย นางสาวกัญญาวัน ปัญญาวัน นักวิชาการสาธารณสุข และนายสนั่นสืบสิงห์ สมาชิกสภาเทศบาล นำเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม และฝ่ายป้องกัน ทำความสะอาดตลาดสด และพ่นยาฆ่าเชื้อ ตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ณ ตลาดสดเทศบาลตำบลเฝ้าไร่ โดยมีวัตถุประสงค์ของการดำเนินงาน เพื่อให้ตลาดเป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานตลาดน่าซื้อของกรมอนามัย รวมถึงเพื่อให้มีการจัดบริการด้านอาหาร และสิ่งแวดล้อมที่ถูกสุขลักษณะ และปลอดภัยต่อผู้บริโภค ซึ่งเทศบาลตำบลเฝ้าไร่ ได้จัดเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดตลาดสดเทศบาลเป็นประจำทุกๆเดือน ซึ่งที่ผ่านมาได้รับความร่วมมือจากพ่อค้าแม่ค้า และผู้ประกอบการในการรักษาความสะอาดมาโดยตลอด
และทั้งหมดนี้คือกิจกรรมที่ผ่านมาของเทศบาลตำบลเฝ้าไร่ และกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ